ดี๋ยวซื้อเดี๋ยวซื้อให้เดี๋ยวพี่ซื้อให้จะดีหรอคะอะไรเงี้ยดีสิเราจะได้ใส่คู่กันอืม อืม
ทำไมกูแค่คู่เดียววะ
แล้วเขาก็ไปลงรูปรองเท้าคู่กันแรกๆเลยใน story ถ้าใครจำได้
โชว์ไฝข้างหนึ่งผู้ชายมีไฝที่ปาก
แล้วแบบผ่านมาจากนั้นสี่เดือนวันเกิด หนูจองพี่แล้วนะจองไงอ่ะไม่รู้เดี๋ยวค่อยบอกอะไรเงี้ยเราก็ส่งการ์ดมาแล้วก็เอาแหวนส่งมาให้ด้วย
แล้วไงต่อ
พี่พีชถามว่าหนูจะจองพี่พีชยังไง นี่ไงหนูจองวิธีนี้นะคะแล้วก็ให้แหวนพอเขาให้แหวนเรา เดือนเจ็ดวันเกิดเขาเขาก็ย่อมต้องได้แหวน
แน่นอนเขาเรียกว่าอะไร มารยาชนี เราให้แหวนเพชรเม็ด เสี้ยวของเสี้ยวของเสี้ยวของกระหลัดอ่ะ เขาเรียกอะไรกี่
ตังตัง
ห้าสิบตังค์
ยี่ห้าตัง
ยี่สิบห้าตังค์ห้าสิบตังค์ให้เขาแต่เราได้เพชรแบบมาหนึ่งกะลัด
ทุกคนอย่าทำแบบนี้กับคนอื่นนะครับ
เข้าใจไหมถ้าเราให้ของขวัญเขาชิ้นเดียวเขาก็ให้ของขวัญเราชิ้นเดียวถ้าเราให้เขาสามชิ้นเขาก็ให้เราสามชิ้น ถ้าเราเล่นใหญ่กับเขาเขาก็เล่นใหญ่กับเรา
<laughs>